หมูเจ้า channel สวัสดีครับผมขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่โลกแห่งการเล่าขานตำนานเครื่องรางของขลังไทย รวมไปถึงเรื่องราวแปลกประหลาดมหัศจรรย์ลึกลับ พันลึกต่างๆ และสำหรับในคลิปนี้ทางช่องของเราจะนำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรนั้นก็ขอเชิญทุกท่านติดตามรับชมและรับฟังกันได้เลยครับผม ว่านหนุมาน ว่านหนุมานหรือว่านเลือด หรือหัวละมานนั่งแท่น เป็นพืชที่มีอายุนานหลายปี มีความสูงได้ถึงสองเมตรเลยทีเดียว บริเวณโคนและลำต้นจะอวบน้ำมีขนาดใหญ่ สีน้ำตาล ทุกส่วนจะมียางเป็นสีแดง เป็นพืชใบเดี่ยวเรียงเวียนสลับแน่นที่ส่วนปลายของลำต้น รูปกึ่งทรงกลม ขอบใบนั้นเป็นหยัก ตื้นๆสามแฉกคล้ายใบตำลึง มีดอกสีแดงเป็นกระจุกดูสวยงาม ว่านหนุมานนั้นจัดอยู่ในว่านที่มีอานุภาพด้านคงกระพันชาตรี โดยการนำหัวว่านนั้นมาฝนกับน้ำ แล้วเสกด้วยคาถานะโมพุทธายะสามจบ ใช้ทาตัวหรือกิน เชื่อว่าจะทำให้เกิดอิทธิฤทธิ์ เป็นคงกระพันหนังเหนียว แทงฟันไม่เข้าสามารถคงทนต่อศาสตราวุธได้ทั้งปวง อย่างน่าอัศจรรย์ นอกจากนี้ยังนิยมนำเอาลำต้นของว่านชนิดนี้ มาแกะทำเป็นรูปพระหรือรูปพญานาค เพื่อเป็นของขลังด่านคงกระพันชาตรีด้วยเช่นกัน ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องราวสาระบันเทิงที่ทางช่องตั้งใจนำมาเสนอในคลิปนี้ ถ้าท่านชื่นชอบคลิปนี้หรือคลิปอื่นๆของทางช่องหมงเจ้า channel ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เข้ามากันเยอะๆนะครับ แล้วค่อยกลับมาพบกันใหม่ในคราวหน้า สำหรับวันนี้ขอขอบคุณทุกการติดตามรับชม และสวัสดีครับผม